เธอฉันอยากเป็นดีเจเตยยี่อะมิวกี้ เธอไปเต้นเป็นสาวให้เพื่อนข้างๆฉันนะถ้าฉันเป็นดีเจอะ
ลา ลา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  ลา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 กูควรเปิดแล้วมึงอะเต้น
ใช่ไหม ไปเรียนปะเธอเป็นดีเจเหมาะนะเอาจริง
เราไปเรียนกันปะ
ไปโหเรียนคู่กัน เรียนคู่กันก็งงเงครูนี่ครูเปิดให้เลยเดี๋ยวทำท่าอย่างเดียวได้ เธอเอาป้าแล้วเธอก็รับอีเวนต์เป็นดีเจไม่กิ๊กกิ๊กกี้เอาปะฉันรู้เรียกใครฉันมี contact contact แล้ว
เออ
เออ เหมาะกับเธอ ใช่ปะฉันอยากเป็นดีเจเตอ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 เย้
แบงแบงแบงคอกอินเวเดอร์
ไม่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 เกบายอนเธอไปเรียนกัน
เออ
เอาจริงนะ
เอาจริง
อ่ะพี่เกดแม่อนุมัติ
เอาจริงเอาจริงไปเรียน
เธอคนที่ฉันรู้จักอ่ะเขาเป็นแชมป์เรดบูเปิดดีเจเลย เขาเป็นปรมาจารย์ชอบเขาเปิดดีมากแล้วฉันก็ไปเจอเขาที่อีเวนต์แล้วเขาก็รับสอนแล้วเขาก็ฉันก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลยแล้วฉันรู้สึกว่าแบบเอออยากเรียนกับเขาถ้าจะเรียนต้องคนเนี้ยเพราะเขาเป็นเทพ
หรอตกลงเป็นเทพเชื่อมจิต
เป็นเทพ
เรียนนี้นะ
ฝันถึงแฟนเก่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ร้องเร่งอยู่นั่น
ร้องอยู่เพลงเดียวอ่ะเทปนี้นะคะขออนุญาตสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทุกท่านนะคะใครที่อยากมาหาสาระกับเรานะคะ
ไม่มีอยู่แล้วไปหาช่องอื่น
ช่องอื่นนะคะวันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะคำอะไรเราเชิญคำเลยดีกว่า
เราเชิญเลย
เราเชิญคำขึ้นมาเลยค่ะ มีความสุขกับเขา
ให้มากเท่าที่เราเสียใจนะ แต่ยี่หูมึงไม่ดีปะเนี่ย
มันไม่ใช่แค่หูค่ะทุกอย่าง มันกำลังจะสึกหรอค่ะตอนนี้มิวกี้ช่วยด้วยเธอคำนี้
อ่ะทำไมไหนเล่าดิ
โอ้โห
อันที่หูคือหมูมึงไม่คิดเลยดิ
เออใช่ทำไมให้กูก่อนอ่ะ
เอาก่อน
จริงจังหรือไม่จริง
เอาถอดสมองแล้วมาคุยกัน
โอเคเรื่องถอดสมองมาคุยกัน คือสุดท้ายแล้ว
จบแล้วถอดสมอง
สุดท้ายแล้วเรามีหน้าที่หนึ่งคือเลิกพร่ำเพ้อถึงความทรงจำเก่าๆเลิกพร่ำเพ้อถึงความรักที่เป็นไปไม่ได้เลิกพร่ำเพ้อถึงคนที่ไม่รักเราแล้ว
อืม
แล้วถ้าใครที่ตอนเขียนอันเนี้ยรู้สึกเป็นคนดีอยู่หมายถึงว่าอาจจะวันนั้นอาจจะตื่นมาแล้วอารมณ์ดีหรือ
ทุกวันเป็นคนไม่ดี
ไม่ค่อยดีแต่ว่า แปลกๆ
จ้า
<laughs> ชานี้ป้านั้นทุกวันไม่ค่อยเป็นคนดีบางบางทีตื่นมาจะมีอารมณ์ขุ่นมัวบ้างเป็นปกติแต่วันนั้นรู้สึกเป็นคนดีแล้วก็เลยเขียนคำนี้แล้วพอรู้สึกขึ้นมาหนึ่งอย่างก็คือก็ในเมื่อทิ้งเราไปแล้วอะ
อืม
เราไม่ได้อวยพรหรอกแต่เราจะบอกว่าไม่ต้องลังเลไปแล้วคือไปเลยไม่ต้องลังเลไม่ต้องนึกถึงไม่ต้องกลับมาไปมีความสุขส่วนความเสียใจของฉันนะฉันรับผิดชอบเอง ฉันมีหน้าที่เดียวคือรับผิดชอบความเสียใจตัวเอง
อืม
และอาจจะเป็นพรเล็กๆสุดท้ายคือให้เธอมีความสุขให้มากกับวันนั้นนะที่ฉันร้องไห้จนกินข้าวไม่ได้จบ
ตอนเธอเลิกกับแฟนเธอน้ำหนักลดลงไปกี่โล
เธอลดมาก
ฉันสิบโล
ฉันว่าเจ็ดอะ
ฉันสิบ
เออ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
มีใครไม่ว่าวันนี้ไหมคะเปิดประมูลค่ะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ท่านผู้ชมในห้องส่งซึ่งทีมงานของเรามาอย่างละสอง
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
แต่หลังจากนั้นเก้าวันฉันกินฉันเสียใจเก้าวันคุยโวว่ะ
สุดๆคนตายเขายังร้อยวันเผาเลย นี่เก้าวัน
เก้าวันเก้าวันห้ามเสียใจแล้ววันที่สิบเนี่ยที่ทำงานกินข้าว เก้าวันนั้นอ้วกดูสภาพตัวเองแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนผีอะกินไม่ได้หน้า
แล้วคิดว่าตอนนี้ดีกว่าตอนนั้นไหม
อูนิดนึง
เอาบุลจี้กันเอง
อาบูริจีรับด้วยนิดนึงนิดหน่อย
อ่ะ
ไม่แล้วฉันรู้สึกว่าณวันนั้นอะเธอมนุษย์คนนึงอะเสียใจอะไรขนาดนั้น
อืม
รู้สึกเหมือนแบบไม่ไม่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเธอแล้วความพีคอะที่มันพีคขึ้นเรื่อยๆอะมีวันนึงนั่งรถกับพ่อกับแม่ปกติอะตอนมีแฟนเราก็จะไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่หรอกแต่
เพราะว่าเราเป็นลูกยังไง
เราก็เป็นรูปแบบไปเรื่อยอะเข้าใจปะ <laughs> ไปเรื่อยอะเข้าใจปะแล้วก็
เออเออ
อยู่ข้างนอกบ้านแล้วมีวันนึงก็ตัดสินใจไปหาพ่อกับแม่แล้วก็เป็นไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเขาแล้วพ่อก็ส่งกระดาษแผ่นหนึ่งมาในกรุ๊ปเป็นกระดาษของพยาอะไรไม่รู้แต่เขียนว่าเขาไม่รักเราแล้วพ่อนี้จะรอลูกกลับบ้าน feel เนี้ยเหมือนแบบเขาไม่รักเราแล้วเราก็มีบ้านให้กลับ ประมาณนั้นนะ
อืม
ฉันรู้สึกว่าแบบอันนั้นนะเป็นกระดาษแผ่นที่พ่อส่งมาในกลุ่มแล้วฉันตื่นขึ้นมา
อืม
แล้วฉันรู้สึกว่าฉันมีเวลาเสียใจแค่วันนั้นแหละก็คือวันที่เก้าคือวันที่ได้ กระดาษพ่อด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วว่ามึงจะสุขจะทุกข์อ่ะมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วแต่เรามีหน้าที่
อืม จัดการตัวเอง
จัดการตัวเองแล้วก็เคยคุยกับพี่ชอตพี่ชอตพูดคำหนึ่งชอบมากคืออย่ามัวแต่จำวันที่เขาดีกับเราให้จำวันที่เขาไม่ดีด้วย
ใช่
ไม่งั้นเรามันจะว่างเปล่าเราจะหาทุกเหตุผล
ถูกถูก
เข้ามาถาโถมแล้วบอกว่า
ถูก
ทำไมฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่ลืมคนคนนี้แต่จริงๆแล้วอะวันที่เขาไม่ดีอะมันคือวันที่
มันก็เยอะเหมือนกันใช่
มันเยอะวันที่ดีก็มากวันที่ไม่ดีเราก็แค่จำอืม
ใช่ ก็มากเหมือนกันอืม
เหรอ
ก็ใช่
ก็ถูก
อยู่แล้ว
ฟังนะคะตาถึงแล้วค่ะ
ของฉันน่ะมัน
อืม
มันไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่แบบตรงกับกับคำนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยที่แบบไปมีความสุขกับเขาให้มากเหมือนตอนที่ที่ฉันเสียใจอะไรเงี้ยแต่ฉันแค่รู้สึกว่าเหมือนที่พี่ชอตบอกก็คือ
พี่ชอดเลย
เออเหมือนเหมือนคนเราอ่ะจริงๆถ้าเราคิดถึงแต่
อืม
เรื่องดีอ่ะมันก็ move on ออกมาไม่ได้สักทีเธอเข้าใจปะมันก็ต้องคิดถึงวันที่เขาไปเหมือนกันเธอเข้าใจปะวันที่เขาไปเราก็เจ็บเราก็คือของฉันน่ะมันเป็นสภาวะซึมหลากหลายเหตุการณ์
อืม อืม
ของฉันเธอรู้ป่ะตอนฉันน่ะไม่รู้เลยว่าตอนที่ฉันเลิกกันน่ะมันเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
แต่เธอเธอไม่ได้เข้าไปดู
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่เล่นทวิตเตอร์ฉันฉันไม่มี
อืม อืม
เพราะว่า ไม่ชอบอ่าน
อ่าเข้าใจ
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อะไรอย่างงี้ก็มันมีมันมีหลายเรื่องราวที่แบบคนรู้ไม่จริงอ่ะเยอะมากๆเหตุการณ์มันแบบ มันพัวพันกันเธอเข้าใจว่ามันพัวพันกันอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่าแบบมันมี เรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วย มันเลยทำให้ฉันน่ะมีความทุกข์ในเวลาเดียวกันมันมันไม่ใช่เป็นเวลามันไม่ใช่เป็นข้อแบบทำไม เราเลิกกันทำไมเรา
อืม
ไปจากกันทำไมเราจากกันมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบอุ๊ยมันขนาดนี้เลยเหรออุ๊ยมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยเหรออุ๊ยมันอุ๊ยเราเคยรักกันมากทำไมวันนี้มันเป็นแบบนี้เลยเหรอทำไมวันนี้มันถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเธอเข้าใจปะมันมันมันเลยทำให้ฉันแบบซึม
อืม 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 อืมเข้าใจ
ไปเรื่อยๆแล้วมันก็แบบเจ็บปวดและไม่เจ็บปวดในเวลาเดียวกัน
นึกออก
เธอเข้าใจปะมันเหมือน
เข้าใจเออ
มันเหมือนมันเหมือนไม่เจ็บปวดเลยเธอเป็นคนบอกเลิกเธอเป็นคนที่จะขอแยกกันอยู่แต่ในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะที่แบบคนข้างนอกไม่ได้รู้เลยอ่ะมีอีกเป็นสิบสิบเรื่องอ่ะมีอีกเป็นสิบสิบเรื่องแยกย่อยเป็นเรื่อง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 มันเยอะมากเตยยี่เธอรู้ป่ะว่าตอนนั้นฉันรับมือกับมันแบบฉันผ่านมันมาได้อ่ะฉันรู้สึกว่าแบบฉันจำได้ว่าฉันเจอพี่รุ่นพี่ดาราท่านหนึ่งตอนนั้นไปงานกันแล้วก็นั่งข้างๆกันแล้วเขาบอกว่าแบบ
เออเออเออ
มิวกี้มิวกี้เก่งมากมากเลยนะแบบเก่งมากๆพี่แบบพี่นับถือแบบเลยว่าแบบเก่งมากๆอ่ะเธอรู้ป่ะฉันแบบทุกคนชมฉันหมดเลยว่าฉันเก่งมากฉันไม่เคยคิดว่าแบบใช่ฉันเก่งเธอเธอรู้ป่ะฉันฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะจนวันที่ทุกอย่างมันผ่านไปแล้วอะ
อืม
จนถึงทุกวันเนี้ยฉันก็ยังรู้สึกว่าแบบเออว่ะกูผ่านมันมาได้ยังไงวะ
เออ
พอมันนึกย้อนกลับไปอ่ะมันหนักมากเลยนะ
มันหนักมากอืม
ถ้าเกิดถ้าถามฉันในมุมหัวข้อนี้ฉันก็อาจจะแบบพูดในมุมของฉันที่ทุกคนเห็นละกันเพราะของฉันมันเป็นเรื่องของครอบครัว
อืม
ฉันก็อาจจะเป็น feel ที่แบบเออในเมื่อมันผ่านเรื่องราวที่มันดี และร้ายและและที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฉันก็คิดว่ามันจะคุ้มค่าถ้าเขาไปใช้ชีวิตแบบ มีความสุขจริงๆหลายเรื่องมันเหน็บหนาวหัวใจมากเลยอะมันเหมือนอะไรมากรีดหัวใจ เลยอะ
ไม่ฟังฟังที่เล่าหลังบ้านเมื่อกี้
เออ
เย็นอ่ะมันหนาวเดียนไทยทอยอ่ะไม่ มันเหมือนแบบฉันมองเธอเป็นคนที่ sacrifice เขาเรียกว่าอะไรอะทุ่มทุ่มเทเสียสละให้ความรักทั้งหมดอะอะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ความรักที่มันมาเบียดเบียนหัวใจเธออะ
อืม
เธอพร้อมที่จะมองข้ามด้วยนะ
อืม
เพราะเธอเป็นคนใช้ใจนำแต่วันในวันหนึ่งถ้าเธอโดนเอาเปรียบโดยที่ทำให้เธอรู้สึกไม่มีค่า
ใช่
เธอก็ไม่คิดจะเอาคืนด้วยอย่างน้อยปล่อยให้เธอใช้ชีวิตของเธอไม่ต้องมาละลานกันจริงๆเธอ
อืม ต่างคนต่างไปต่างต่างคนต่างไป
เออเธอ จริงๆเธอเป็นคนไม่ได้น่ากลัวตามแบบอ่ะสมมติคนภายนอกเห็นคือแบบมิวกี้แบบดูน่ากลัวดูหยิ่งหรือเปล่าแต่จริงๆเธอแบบ
อืม อืมอืม
ใจเธอมันแบบแฟลกใจมากมันคือแบบบอบบางและพร้อมที่จะเป็นเป็นผู้ให้อะฉันฟังแล้วฉัน มึงผ่านมาได้ไงวะ
มันยากมันยากแบบหลายครั้งที่ฉันแบบนั่งนั่งคิดคนเดียวอะแล้วฉันแบบอ๋อแบบเออว่ะกูผ่านเรื่องนี้มาได้ไงวะวันนั้นเราผ่านเรื่องนี้มาได้ยังไงอะแบบยังจำวินาทีที่แบบ
หนาวมากเลยอะ
ไปนั่งคุยแล้วก็
โหดมากเลยอะ
เดินขึ้นรถแบบวินาทีที่แบบ มีการพูดคุยกันหรือว่ามัน ถูดเธอทุกอย่างฉันผ่าน มันมาด้วยด้วยเหมือนเฮือกลมหายใจจะเฮือกสุดท้ายอ่ะต้องทำอ่ะแล้วตอนแล้วตอนช่วงนั้นฉันทำงานหนักมากเป็นการทำงานที่หนักมากอ่ะไม่มีเวลาคร่ำครวญ
อืม อืม
หรือมีความสุขหรือเสียใจหรืออะไรเลยอ่ะมันทุกอย่างมันแบบ เกิดขึ้นเร็วมากค่ะ
ไม่แล้วแล้วมันมี side effect ไหมพอเราทับถมโดยโดยที่อ่ะสมมติมีก้อนความรู้สึกก้อนนี้อยู่อะ
อืม
แล้วเราก็ต้องใช้ชีวิตใช้ชีวิตด้วยผ่านก้อนนั้นไปอะมันมีไหมที่วันนึงเราต้องย้อนกลับมาจัดการกับก้อนนี้อยู่ดีอะ
ส่วนใหญ่ฉันจะแก้เป็นแบบ แก้ไปเลยไม่ปล่อยให้มันค้างนานจริงๆบางเรื่องมันจะค้างนาน
เออ
แต่ฉัน จัดการให้มันเสร็จสิ้น
อืม
เธอรู้ป่ะแบบเหมือนที่เธอบอกอะหลายคนอาจจะคิดว่าฉันต้องเป็นคนแบบร้ายกาจต้องเป็นคนที่แบบไม่ได้
เออ เออ
ไม่ได้ฉันจะเอาให้ตายกันไปข้างนึงอะไรเงี้ยคือจริงๆไม่เลยฉันขอ
เออ
ฉันขอแค่ความสงบสุข
เออเข้าใจอะ
ฉันขออิสรภาพแล้วก็ความสงบสุข แค่นั้นเอง
อ่าวันนี้รายการ
อืม
Teayii Talk นะคะก็ขออนุญาตขอบคุณ <laughs> ก็คือดีไปสองเทปเหมือนไม่ได้เจอกัน
เดี๋ยววันนี้ วันนี้ดีเมื่อไหร่อ่ะ
มันดีมาก อยากฟังดีเนาะ
ใช่แต่คือ
ก็ตอนแรกชวนมาทำรายการก็จะมาคุยดีๆแบบเนี้ยแหละแต่แต่ละเทปที่ผ่านมามันไปกันใหญ่เลยอะ
ไม่แล้วคือแบบว่าเราก็เลยคิดว่าเออก็ถ้าในเมื่อมัน
อุ้ยยังกลับเข้าหัวข้อ
มันแยก มันแยกกันไปแล้วอะก็ให้ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขจริงๆมันเหมือนทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายอะ
เออคำนี้จริง
เราจ่ายด้วยน้ำตาเราจ่ายกันมาด้วยความเสียใจเราจ่ายกันมากันเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มีมีความสุขให้เยอะๆฉันภาวนาตลอดให้แบบ
อืม อืม
การงานเขาราบรื่นให้ทุกอย่างเขาราบรื่นเพราะอย่างน้อยเขาก็คือพ่อของลูกฉัน
อืม
ให้ทุกอย่างเขาแบบผ่านพ้นไปด้วยได้ด้วยดีอะไรเงี้ยเขาดีลูกฉันก็ดีเพราะว่ามันมันมันอ่ะแต่ยี่เธอคิดออกปะคือเหมือนแบบวันหนึ่งที่ลูกฉันโตขึ้นแล้วแบบทางพ่อก็
เข้าใจ
support ได้ทางแม่ก็
อืม
support ได้
อืม
จากที่ลูกจะแบบอ่ะสมมติว่านะสมมติสมมติจะซื้อจักรยานหนึ่งคันจากคันละห้าร้อยบาทก็สามารถซื้อคันละ สองพัน บาทได้เพราะว่าทั้งพ่อและแม่ช่วยกัน
อืมช่วยกันซื้อ
ซื้อช่วยกันซื้อได้แม้จะแบบ
อืม <laughs> ทำไมพลิ้นพันเหลืออะไรช่วยอ่ะช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกันซื้อได้
มาช่วยกันซื้ออืม
เธอเข้าใจปะฉันฉันมองในมุมนี้ไม่ได้คิดว่าแบบโอ้กูเลิกกับมึงไปแล้วกูขอให้มึงแบบ
เข้าใจ เออ
ตกอับชีวิตมึงอับจนมึงขอให้มึงไม่มีหนทางที่จะไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อืม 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 เอออนุโมทนาฉันรู้สึกแบบไม่พอฟังอ่ะแล้วแล้วฉันยิ่งเข้าใจเธอเลยว่าแบบไม่รู้คือปกติเวลาฉันคือด้วยความที่ฉันน่ะฉันเห็นสมมติเราเรารู้จักคนเยอะแต่ฉันน่ะบอกเสมอเลยว่าคนที่ฉันเรียกว่าเพื่อนอ่ะฉันไม่ได้เรียกว่าเพื่อนเยอะ
อืม อืม
ต่อให้ดูเหมือนคนรู้จักเยอะนั่นคือคนรู้จักเพื่อนคือเพื่อนแล้วฉันน่ะกับเธอฉันเห็นเธอแต่วันแรกๆฉันรู้สึกว่ามิวกี้แบบ
อืม อืม อืม
มิวกี้ไม่เหมือนในสื่อ มิวกี้ไม่ใช่คนที่แบบ
อืม
น่ากลัว
อืม
ข้างในคือแบบเปราะบางแล้วไม่เอาเปรียบคน
อืม
ฉันเห็นสองคำเนี่ยแล้วฉันรู้สึกกับเธอแบบเนี้ยแล้ววันนี้พอฉันคุยแล้วฉันรู้สึกว่าเออมิวกี้แม่งแบบมันก็เป็นอย่างนั้นอะสุดท้ายสิ่งที่ยากที่สุดคืออาจจะไม่ต้องมีแรงอวยพรหรอกแต่ยากที่สุดสำหรับอันเนี้ยคือไม่ได้มองตัวเองไม่ได้มองความเจ็บปวดตัวเองแต่มองความรักที่คนทั้งคู่ต้องมีให้ลูกเป็นหลักสรุปดีกว่าฉันขอสรุปที่สรุปคือสรุปแผ่นนี้หน่อยแล้วกันคือจะบอกว่าไม่ได้สนับสนุนถ้าใครมีแรงถ้าถ้าใครที่ไม่มีแรงจะอธิษฐานให้เขาไปได้ดี
อืม อ่า อืม
at least ห้ามสาปแช่ง ไม่ต้องอธิษฐานก็ได้ไม่ต้องอวยพรก็ได้
เฉยเฉย
เฉยๆไปเลย
ว่างเปล่า feel ว่างเปล่าเราว่างเปล่าได้นะ
เราว่างเปล่าได้
เราว่างเราสามารถว่างเปล่ากับแฟนเก่าหรือว่าผัวเก่าหรือแบบคนที่เคยมีความสัมพันธ์เก่าๆได้คือเธอเข้าใจปะมันแบบมันไม่ใช่ทุกคนที่เราจะแบบว่าเลิกกันไปแล้วฉันก็อวยพรให้ทุกคนมันมันฉันไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นคือหมายถึงว่าฉันก็เคยมีผู้ชายที่แบบฉันไปเดทด้วยหรือว่าคุยด้วยอยู่ใน ระยะหนึ่งแล้วก็วันหนึ่งพอแบบเพื่อนมาบอกข่าวแล้วฉันก็แบบว่างเปล่า
อืม
ไม่ได้แบบมีความคิดเห็นว่าแบบอ๋อเหรอ
อืม
เธอเข้าใจปะมันก็แบบว่างเปล่าเรื่องของมึงพูดง่ายๆ
เข้าใจ อืม
เธอเข้าใจ
เข้าใจ
ก็เรื่องของมึงมึงไม่ได้มาอะไรกับกูก็แค่นั้นก็จบกันไป
นั่นแหละเราว่างเปล่าได้
เราว่างเปล่าได้
แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องอวยพรอะไรมากมายแต่ตอนเขียนคำนี้แค่รู้สึกอย่างเดียวว่าก็วันนี้มันจบลงแล้วเพราะฉะนั้นไปมีความสุขเถอะฉัน respect ความสุขเธอเธอไม่ความสุขเธอเลาะหยดน้ำตาเธอไม่ได้มีผลอะไรกับความรู้สึกเราในปัจจุบันแล้วเพราะเราเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเจ็บปวด แล้วพอเราก้าววันที่เราก้าวออกมาจากเส้นนั้นได้แล้วอะ เธอจะสุขจะทุกข์ฉันต่อให้รับรู้หรือไม่รับรู้ฉันไม่ได้มีส่วนกับความสุขความทุกข์เธอเท่านั้นเอง
ใช่
ประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่นะคะเพื่อนเจ็บอีกประมาณปีหน้านะคะ
โอ้
รายการจุด
รายการมึงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวผีเข้าผีออกเดี๋ยวออนไม่ออน
ไม่นะวันนี้มีบอกการบอกผีพี่ด้วยเอาจริงถ้าวันนี้มึงยกกองมึงไปอยู่พัทยาไม่กด แต่บอก เชื่อ อะมูมีมูมี